โอ้ย มึงนี่ผู้ชมถ่าเต็มหน้าเวทีเอาแม่ผู้ใหญ่นะครับไปน้ำเนี่ยครับ
ไม่เคยเป็น จ้า จ้าจะไปด้วยอยู่ค่ะ
ให้แม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับโอ้โหใช่ละสกี้ สกี้จะไปนั่งหนาให้เพิ่นนั่งหนาดีกว่าเพิ่นจะรู้
ครับ แม่มาขึ้นเลยครับ
ยำมาดูสกี้เอาแหมเบิ่งดูอุปกรณ์มัน
ไม่เคยเป็นเลยใช่ไหม
ยำมายำมา โอ้ยเหตุการณ์นี้สิจังสิวางในเนาะ
เนาะโอ้ย
พอจำเราจะไปน้ำบ่เนี่ย
ไปต้องไป
มาครับเจ้าภาพไปน้ำบ่เนี่ย สกี้ มา
พ่อเอาขึ้นครับผมครับ
อัดสามเลย โอ้ยสิวาง
ลงมานั่งเนี่ย
มาครับเชิญเลยครับ
โอศพยา
ตรงนี้ได้จุดธูปหรือยัง
ผมจุดแล้วครับ จุดบอกคนแล้วครับ พอเย็นนั่งหลังบอกโอ้เรานั่ง
พอดีไม่ได้ไปลำด้วยไงถวายไง
เขาก็ไปล่ำถวายอยู่มันบอก
ไม่ได้ไป
บ่ได้ไปเด้พ่อ
เอ้า
พอดีมาค่ำไงก็เลยไม่ได้ไปไงใช่ใช่
โอ้ว่าจะไปไม่ได้ไปใช่ไหมตาสมศักดิ์คำนี้ใช่ไหม
ผม ตั้งใจจะไปให้ลำถวายไง
เอ้า ผมก็บอกลูกไปแล้วไงเอา
ทีนี้มามืดไงก็เลย
เอานี่
ไม่เขา standby พร้อมหมดนะครับแต่
เปลี่ยนใจ
เราจะไปมันค่ารถไฟเนี่ยรถตำรวจรถไฟ นี่ครับตรงนี้เด้ นี่ต้องเคลียร์รถคันนี้ออกเนี่ย ครับ แม่ผู้ใหญ่รบกวนเนี่ยโอ้เขาเคลียร์
จ้า
สองคันเลย
หาที่เคสก่อน
น้ำผมมีอยู่ครับเพราะว่าจะมาจุดถูกโดยตรง
มีอยู่ใช่ไหม จ้า ผู้ใหญ่ก็เตรียม
เดี๋ยวเขาถอย
บ้านเฮามีจากหมู่ครับ
มีหมู่เดียวค่ะหมู่ห้า
โอ้หมู่หาแม่ผู้ใหญ่บ้าน
จ้า
เป็นได้จักปีแล้วเนาะนี่
2 ปีค่ะ
<laughs> 2 ปี
เพิ่ง 2 ปี
โอ้ เคลียร์รถไปน้อยพอ
ผู้ช่วยแล้วก็เป็นมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
โอ้
เป็นอบต
ตะกี้เป็นอบตนำมันบ่
จากอบต3 สมัย
21 ปีแล้วผม
จ้ะ
พอกิโลป่ะครับ
พ่อค่ะ
กิโลเดียว
มันบ่วิดนี่พอเอ้ยก็แทนที่สิให้เพิ่นสุกไปหั่นเนาะ สุกออกควร
โอ้ตอนหัวค่ำเราว่าจะไปเนาะตาสมศักดิ์เนาะ
ก็บอกว่าจะไปอยู่
เนี่ย
วันนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่เขาจำนี่พ่อใหญ่เขา
ได้ครับ
ไหนไหน
จำอยู่นี่พอดีนี่เสื้อสีดำๆนี่เออนี่
เรียกเข้ามานะ
เสื้อสีดำๆนี่เบียดทางนั้นได้ไหม
ได้ครับขึ้นได้อยู่ครับ
จ้ะ
ได้ละ
จ้ะ
เมนบ่พอยังเอิ้นเลยครับ
แม่นจ้ะพ่อคำแพงพ่อคำแพง
คุณพ่อคำแปงครับ
คำแพง
คำแพงครับ คุณพ่อไปน้ำเนี่ยครับอัน
ไปน้องกองน้ำแน่ตา
แกงงอีก
แกงง
ต้อง คุณพ่อพาไปจุดธูปบอกครูน้ำนะครับเชิญนะครับ
ไปจุดธูปแม่ผู้ใหญ่ขึ้นแล้วมาตาขึ้นมาพาไปจุดธูปบอกเก่าเนี่ยผู้ใหญ่
แม่พยาบาลไปนำ ไอ้ที่เราอยากได้ว่ามีเอาของลงไปด้วยนะสิ
อ่ะขยับ
มองนางมอง
มาครับตา รถแออัดขนาดนั้นเลยเหรอ
บ่เสียกับบ่ลบลู่แล้ว
เนาะ
บ่เสียอย่าลบลู่
ก็ซักที่ดีลีระยะพยายเฮาก็ได้
บ่เนียนเด้อพ่อประตูบ่เนียนอีพ่อ
เป็นไหม ได้ไหม
เพราะเขาแรงก็ไปเด้หากบ่เว้าเรื่องนี้เนาะ ก็ว่าแต่สิบ่ติดขัดหยังที่ซั่นเนาะ
ก็บอกอยู่ให้หมอไอ้ แสดงราบรื่น
เออ
อย่ามีเรื่องมีอะไร
โอ้คิดอย่างเดียวเนาะตาสมศักดิ์กลัวมีเรื่องเนาะกลัวเด็กสร้างปัญหาเนาะเพราะว่าไม่เคยมีหมอลำใหญ่ไง
บอกอยู่ ก็ ใช่
เออ
ไม่มีเคยมีหมอลำคณะใหญ่มาแสดงแบบนี้
เฮา ออกซ้ายขวาครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สกีโอเคเอาไปพอด้วย จะนะไกลหอดไปครับ
ไป
ตรงไปครับตรงไปเรื่อย
อีกค่ะไปอีกตรงปีเลย
ฮอดวัดหรือยังนี่พ่อใหญ่
ๆตามถนนนะ
ยังไอไหนวัดเรามาแล้วตาเราจะไปหนองแล้วเราจะถึงปู่ตาแล้ว
เด้
เออตากับสุขภาพไม่ดีจ้ะ
แม่ผู้ใหญ่พามาเอง เวทีหมอลำเห็นบ่
จ้ะ
เป็นกิโลหมดเลยเอามานี่ก็ไป 2 กิโลทางผม
จ้ะเป็นกิโลเป็นกิโลจ้ะ ไปเลยค่ะตามเนี่ย
<laughs> ให้หมอลำยังรวยๆผมนึกว่ามันอยู่หน้าเวทีที่แรก
เปล่า
ผมบ่คิดว่าสิอยู่พี่
ต้องเอารถมา
มันบอก 2 กิโลเลยตัวนี้2 กิโลกว่าๆ โอ้มาผู้เดียวบ่ได้แล้วเนี่ย
นะผู้เดียวก็ได้เราก็โมล้น
เอาแล้วมาบอกมาเกา
จ้ะต้องออกมา
ตรงอย่างเดียวนะครับ
จ้ะ
ตามถนนตามธงอะไร
ตามถนน
สายเนาะ
ตามสายตรงเลย
ตรงทิวสายทิวสาย นัด ลงทุนเด็ดสายทิวเนี่ยบ่หน่อยนะ โอ้ยกำลังสิเล่นแม่ ที่หยุดชั่วขณะ2-3 เที่ย ซ้ายขวาครับ
ซ้ายเลยค่ะซ้ายเลยค่ะ
ไฟมันติดเบิดสุดหลอด
แล้วก็ไฟฟ้ายังไม่มาถึงปู่ตา
โอ้เห็นบ่นี่เลี้ยงๆของงวดดิ
จากของงอก
เขาดูเขาเฝ้านอนเฝ้า
โอ้แสดงว่าบ้านใหญ่เติบบ้านอันพื้นที่บ้าน
จ้ะ
กว้างขวางเติบ
เนี่ยส่องตรงศาลเลยครับ
สอง
เลี้ยวไฟส่องตรงศาลเลย จะได้เห็นหน
สิจุดธูปจักดอก
พ่อใหญ่เขาจำจุดธูปกี่ดอกพ่อใหญ่
หยุดเก้าดอกเลย
แบ่งกันก็หรอกสองดอก
คัดของมันเนาะนั่นคัดของ
โทษดอก
โอ้แกผู้ใหญ่เอ้ยวังเขาแรงกับบ่เว้าหลายปานนี้เนาะ
ใช่ว่า พอจำกับเจ้าภาพกับแม่นผู้ใหญ่บ้านพามา
พ่อจังไหนผู้ใหญ่กับไปเลี้ยงงัว
โอ้เด้อมาหอดพ่อกับเพิ่น
เออเสียงัวเขาคอกได้
ไฟแช็กมีบ่ล่ะ
มา
ว่าแต่มาหมอบอัน
เก้าดอกบ่ครับ
เออสุดเก้าดอกโลด
โอ้ย เด็กร้านเราถูกว่านั่น
ทูบยังผู้ใหญ่
สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
ยูทูบอยู่นี่ก็มี
จ้าทูบมี
เออ
เขาเอียงไป
ทูบมีอยู่
จ้าทูบมาเออพ่อใหญ่เขาจ้ำบอก
เดี๋ยวอย่าถือสานะ อย่าถือผมถือสาลูกหลาน
เพิ่นมาหอดเพิ่นแล้วล่ะเพิ่นบ่ถือสาดอก
สาไม่รู้อีก
เพิ่นมาหอดเพิ่นนี้เราบอกง่ายตัว โอ้ยลูกหลาน
อาตา
ถือสาหาความไปคนไม่รู้เนาะคน
ทางนี้เนาะแม่ผู้ใหญ่ขออนุญาตครับ
จ้าไปค่ะไปค่ะ
อยาก
บอกง่ายยังอีกตัว
จะมา อยากจะมาให้เรียนให้ผู้ใหญ่ดูเลยเนี่ยงานเนี่ย
เราได้ยินเสียงเพิ่นแล้วนี่
จัดให้ผู้ใหญ่โดยตรงนะครับ
ยังยินเสียงอยู่ดอก
เราก็สิได้ส่องเบิ่งอยู่ตลอดเลย
จุดธูปเก้าดอกเก้าดอกแล้วแบ่งคนละคู่ละคู่ วันนี้จำบอก
ว่าเขาแรงก็
เจ้าเลยครับ
เว้าจะถึงบ่อยากให้เด็กน้อยตีกัน
ก็บอกแต่เรื่องเดียวอย่างจะเป็นห่วงแต่ตรงนี้
ว่าแต่ ว่านั่นเจ้าภาพว่าหมอลำสิมาเขาสิมาลำถวาย
เออ
แล้วคนก็ว่าอัน
โอ้ยอันนี้
รถมาบ่ได้เพิ่นว่า โอ้ยนั่นมาคนบอกแล้วคนเนาะ
เออ
แล้วคนกว่ามารถปิกอัพก็ได้ตัวทางมานี่เพิ่นว่า
ไม่ใช่เที่ยงหรอกว่า
เขาเฮ็ดจังไดเนาะ
ปูหยังน้อนี่
พูดตื้อพูดตื้อ
บ่ตื้อ
บ่ตื้อ
ปูตือ
ยาผู้ใหญ่น้องกอก
ยามพ่อใหญ่หนองกอก
นี่
อืม
น้องกอกเนาะ
อันเด้อยามพ่อใหญ่เอ้ย
ก่อนกับ นายยาง
ลูกหลานหมอลำ
เพชรลำเพิ่นครับหมอลำเพิ่น
คณะเพชรลำเพลิน
ครับมาขออนุญาตครับผม
มาขออนุญาตให้แสดงไปคล่องๆไฟก็ยังให้ลบให้รี่
ครับ
มาติดกำลังลองลำได้ไปหลายเพลงนั่นแหละพัด
เออ เครื่องเสียง
ไฟบ่เดินบ่หยังให้บ่สัญญาณอิหยังกับบ่มา
พอเดินว่า
ครับ
ก็เลยของใจทั้งยามพ่อใหญ่ทั้งพี่ว่าลูกหลานบ่ได้ว่าหมดตัวอย่าง ที่ว่าเจ้าภาพก็ว่าสิมาลำถวายมันก็มายากน้ำสินทาง
เออ
บ่ได้บอกไว้ชัดเจนหมดทุกอย่างนะบัดนี้เป็นจังไหนไหนก็อภัยให้ลูกให้หลานเถอะมันผิดลูกหลานก็รับแล้วว่า
เอออย่าถือสมถือสาลูกหลานนะเออ
เออ
ยอมผิดอยู่
เออ
ตอนย่อมคือกัน
เปิดให้หมอลำได้ทำการแสดงให้เล่น
เออให้เพื่อนให้ไฟเพิ่นติดเออ
ดีๆไปตลอดปลอดภัยต่อเรื่องไฟนั่นแหละ
จนสอดแจ้งบุญละพ่อเนาะ
ให้เล่นสอดแจ้งไปเลย
เอาสอดแจ้ง มันได้มวนมวน
อันที่ซ่อมก็ให้ซ่อมได้ง่ายๆหมอลำก็อย่าให้คุกคะ
ให้ลูกให้หลานได้มวนมวน เออ
ให้เขาได้แสดงไปอย่างดี
มาบอกมากล่าวเลยเด้อพูด
ลูกหลานก็มาบอกว่ากล่าวจังซั่นแหละพวกหมอลำเขาก็มาเมื่อเด้อล่ะ
เออ
ครับ
จ้า
พวกเขาก็มายอมรับอยู่
เอาว่าเดี๋ยวบอกว่าไงครับพลาดไงก็ขอ
อภัยให้ลูกให้หลานเด้อย่าพ่อใหญ่เอ้ยว่าบ่ยากดอก
อืม
ทั้งเจ้าภาพก็บอกมาจังสั้นผู้ใหญ่บ้านก็มาแล้ว
จ้าผู้ใหญ่บ้านก็ได้มาบอกมากล่าวเด้อค่ะ
มาขอน้ำยาพ่อใหญ่ยาแม่ใหญ่นี่แหละซอยลูกซอยหลานเด้อบัดนี้อย่า
เออ น้ำพ่อใหญ่ของเฮาพ่อใหญ่ตื้อของเฮา
ให้ คุคะอย่าให้ติดขัดอีหยัง
พ่อใหญ่เดชอุดมของเฮา
ให้เล่นสะ
อย่าให้มีแนวของแนวคาอันหายกวดนี้อันดีกวดใส่เด้อค่ะ
ดวกสบายไปตลอดสอดแจ้งพุ่นแหละ
อันไหนเฮ็ดบ่ถือบ่ต้องกะสิมาเฮ็ดให้ถือเนาะค่ะ
หมอลำกำลังจีดีผัด วันนี้จีแก้ไขน้ำก้นดอก
ตอนแรกบ่ได้มากะสิมาเฮ็ดมาทำให้
เอาว่าแต่หมอลำเล่นให้สอดแจ้งนี่ พวกไทบ้านก็สิแก้ไขน้ำปนอีกเถื่อหลังดอก
ว่าบ่ยากหรอก
เพิ่นก็เสียไฟให้เพิ่นว่าบ่ยากดอกเพิ่นว่าค่อยไปแล้ว
ว่าบ่ยากหรอก
มาบอกว่า
งานนี้จัดให้
บ่ได้เชิญมาศึกษามาก
เออ
ให้แสดงหมดแจ้ง
เออ
ผมยอมแล้วส่วนอย่าง
รู้ล่วงไปด้วยดีตัวรู้ล่วงไปด้วยดี
ไปเด้อ
ไปเด้อ ลาไปเด้อ
หมอได้ไหม
จ้ะ
ของที่ไหนนะ
โอ้คนอยู่ไกลอยู่ด้วย2 กิโล
เจ้าภาพกมาเด้อ
มาแล้วนั่นเสียงกลองมาแล้ว นี่โอ้แสดงว่า คนกิ้งลุกเลย
ปูไหม
คนกิ้งลุกเลยได้ยินเสียงเหยียบกระเดื่องหน่อยมาแสดงว่าปูได้ยินเบิด
ได้ยินเบิด
มาว่างั้นเขาก็บ่ได้
ได้ยินแต่ใหญ่มาดูคนลุกเนาะ
มาตัว
ดูคน
ปูเอ้ย
เขามาเหมือนนั้นเขาบ่บอกเรา
คนชิงลุก มึงเนี่ย
บ่ได้เลยกู ญาติบัตรครับ
คนชิงลุกสามหยับ
โอ้ย เพิ่นก็บอก แต่งานจริงๆแล้วคืองานเพิ่นมาฉลองให้ปู่ นะครับก็ว่ามันเจ้าภาพเพิ่นกล่าวไว้เบิดแล้ว ไปเด้อปู่
ว่าแต่บ่อยากให้เด็กน้อยตีกันนะ
เล็กน้อยตีกัน มองแต่ว่าให้เล็กน้อยตีกัน
นักเนี่ยเป็นตั้งคุณเนาะ มันได้เราว่าเป็นยังบอกแล้ว เราเรียนจากย่าง
ไม่เขา ท่านผู้ใหญ่เราเข้าไปในบ้านแล้วเราก็พามา
ได้ครับได้ครับ
หรือว่าเขาจะข้างหน้ามีที่เขาจอดขวาง
ไปมองเก้าก็ไปได้ยกค่อยๆไปเอา
จ้ะ
แต่ว่ามันก็
ผู้ใหญ่เอ้ยอย่าให้หมอลำคุขะท้อ
นี่เราขึ้นไป
นี่ตนนั่นพี่น้องเพิ่นอยากมาเบิ่ง
ขึ้นละพ่อปิดเลยครับ โอ้พอดีพอจำก็มานำ
เออพอจำพอดี
แม่ผู้ใหญ่บ้านก็มาเจ้าภาพก็มาแล้วเด้อผู้เด้อบอกวัดสุคนมัน
บอกเมิดทุก
หมอลำก็มานำแล้ว
หมอลำก็มาเจ้าภาพก็มาหลาย ให้เล่นคล่องๆหมอลำดีกี่ตายก็จิบ่ได้ฟังอีกได้บัดสะดอกบัดให้ได้ฟังซะ
หมอลำใหญ่เลยมาพอสมาสิมา อย่าให้ห้างให้ป้าทอ
เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีครับ
อยากให้ได้กลับบ้านท้อ
นี่เนาะวันนี้เบิ่งระยะทางมากิโล วันนี้ได้เรียนแล้วครับวัน
คอยดูว่าเห็นไหม
กันเรียนตลอดสอดแจ้ง
เห็นไหมสมศักดิ์
โอ้ยคนที่ลุกอยู่เหรอ
ปู่เราเห็นไหม
คันไม่ได้เล่นอีหลีกับจิพิษแล้วแน่อีหลีเลยเนาะ
ที่ลุงเห็นบอก
ไม่บอกกันเลย
จิพิษแล้วแน่เลยเนาะ
นี่แหละ
แสดงได้ง่าย
ผู้ใหญ่ก็ว่าอยู่ไม่ได้เห็นบอกกล่าวไม่ได้พูดเรื่องนี้ไม่ได้กล่าวอะไรหลายอย่างก็คิดอยู่นะเพราะว่าเราก็มีเซนส์เหมือนกันก็คิดอยู่
เพราะจะปักถูบลงแสงกับยังตึบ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 
นั่นแหละนี่แหละไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ปู่เนี่ยบารมีเพิ่นหลาย
โอ้โถนี่ศักดิ์สิทธิ์ได้นี่น่ะ
บารมีแกค่ะ
ไม่คนพื้นที่น่ะ
บารมีต้องมาเลย
ปู
นับถือมากๆเลยนะ
ตื้อว่าติ
เออเท่า
นับถือมาก
คิดว่าถึกใจแน่แหละจังก็เป็นจังซี่ว่าหั่นน่ะเออ
แม่น พอว่าถือใจ เห็นว่าถ้าผู้ใหญ่เฮ็ดผิดหยังก็สั่ง
เออ เออ
เราสิไปเลย เออเราสิไปเตือนเลย
โอ้คนจริงลูกบ่เซาเลย
จ้ะ
เออ
แกจะไปเลย เห็นไหม เขาจะเชื่อบางอย่างคักเลยเห็นหมดนะ
เอาโอเคเดี๋ยวไปติดตามหน้าเวที
อันนี้เล่นได้แล้วเด้ล่ะโอ้คัก
แม่น
โอ้ยเขาบอกว่าจังไหนจะกี่ว่าจังไหนแหละตลอด
ตรงนี้ วันนี้ได้เรียนปกติแล้วบัด
เออ
จ้ะ
โอ้
ยังบ่คัด
คักแท้ยังพ่อใหญ่เอ้ย
<laughs> เจ้าภาพสวยมาก ว่าลูกสาวเจ้าภาพดิ
เล่นได้แล้ววันนี้
ขอทางด้วยครับขอทางด้วยครับขอทางด้วยครับ ครับผม โอเคครับ
เออเล่นกันต่อยังพ่อใหญ่เอ้ยให้ลูกหลานไว้ให้ดังๆยังไงถ้ามีงานพ่อใหญ่ก็หยิบไปหาอีก เล่นตลอดปลอดภัยดี
โอ้เชื่อเลยมันเชื่อมากเชื่อมาก เชื่อ